เสาร์นี้เมาส์กับกิ๊กสุวัจนีและไก่สมพล เขาไม่ใช่ไอดอลนะ ไอคอนของนางร้าย
ไอคอนเลยอ่ะเออ
คือมันสูงส่งมากอ่ะ
การพูดแบบนี้ฉากนี้ฉันจะต้องทำหน้าแบบนี้ คือมันมาโดยอัตโนมัติ
เออ
เออ
สมมติว่าเราจะเหยียดว่าหยีไม่มีผัวสักทีหยีไม่มีผัวสักที
ไปครับ
ไปนั่งไปนั่ง drink กับฝรั่งเลยตอนนั้นอ่ะพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยได้รับบทเป็นโสเภณีเราก็อยากจะรู้ว่าแบบจริงๆแล้ว react หรือว่าแบบลักษณะของคนที่เขาแบบขายบริการทำยังไง
จริตมันต้องเป็นยังไง
กินหน่อยไหมล่ะกินหน่อยได้ไหมชา
ไม่ชอบผู้หญิงค่ะไม่ชอบผู้หญิง
อะไรอ่ะ
แล้วยังไงแล้วฝรั่งถามไหม how much
แอปฟรีแอปฟรี
ฟรี
เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากทำนะคือดีเจ
จริงป่ะเป็นเดีย
สงสารคนฟังจังเลยอะ
กาลเวลาผ่านมา ฉันได้พบกับนกตัวนึง
มาก
อย่าดับฝันน้องได้เปล่า
มันเข้ากับเนื้อเพลงมากกิ๊กสบายสบายกับไอ้การเวลาผ่านมาแล้วมี
จะได้พบนกนกตัวหนึ่งอะ
ฉันได้นกตัวหนึ่ง
นกตัวหนึ่งดีมากมันเข้ากับเนื้อหามาก
เออ
ทั้งสองอยู่ด้วยกัน
กินเนื้อเข้าไปทั้งเพลงแล้วค่ะ กินเนื้อ intro เขาจบไปแล้วค่ะ
ไม่เอาไม่เป็น
มึงจะไปทอดหัวเขาแล้วค่ะ